ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะฮะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาสอนท่านทำอาหารอีกแล้ว
ครับ
แหมร้านนี้พอพูดชื่อขึ้นมาคุณอ๊อเนี่ยสงสัยจะหมดตังค์ไปเยอะนะฮะคุณโก๊ะตี๋ก็คงจะหมดไปเยอะคุณณวัฒน์ก็คงไม่ได้
อ่า อ่า นี่มีบ้างนิดหน่อยกินกับข้าวฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ร้านไก่นาแรงเยอร์ครับ
แรงเยอะ
ครับ
แหมร้านนี้นี่สุดๆนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเราทำอาหารแต่อาหารที่จะสอนทำวันนี้ ต้องไทยๆหน่อยฉู่ฉี่ปลาหมอครับจากร้านไก่นาแรงเยอร์วันนี้จะมาสอนทำว่าทำยังไงถึงจะอร่อยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอมรรัตน์เจนพรหมราชจากร้านไก่นาแรงเยอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สวัสดีครับ คุณพี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่
ค่ะยินดี
ครับ
กรุณากับเรา
ค่ะ ยินดีมาก
คุณพี่ร้านอาหารพี่อร่อยจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันแรงเยอร์มันอยู่ตรงไหนบอกท่านผู้ชมเผื่อบางคนที่เขาไม่เคยไปไก่นาแรงเยอร์อ่ะอ๋อ
เรียบทางด่วนรามอินทรา
เรียบทางด่วนรามอินทรานะครับผู้ชมครับมุ่งหน้าเข้ารามอินทราอยู่ซ้ายมือ
ขาประจำ
ใช่
สังเกตเลยจะเป็นป้ายไฟเป็นตัวเขียนเงี้ย
อ่า
และมีเป็นไก่อยู่ข้างหน้าด้วย
ไก่นาแรงเยอร์ ครับผม
ครับ
นี่ครับพวกเสียเงินเยอะฮะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ จำทางเก่งด้วย
ร้านเขาอร่อยจริงๆนะฮะโดยเฉพาะเรียกว่าไก่นาแรงเยอร์เขาเนี่ยน้องชายผมเป็นคนบอกเองบอกพี่ต่อย
อร่อย
ไก่นาของเขาที่เอามาทำตรงนี้มันไม่เหมือนใครจริงๆนะวิธีการที่เขาปิ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่าวิธีการที่เขาย่าง
วิธีการทำ
แล้วก็วิธีการ
อ่า
ไม่ให้ถูกน้ำ
ทำ เนอะของเขาไม่มีของเขา
อ๋อ
แรงเยอะ
ไก่ไม่อาบน้ำ แต่ว่าไอ้ตรงนั้นเป็นเรื่องของไก่วันนี้คุณพี่จะมาสอนทำฉู่ฉี่ปลาหมอนาปลาหมอต้องเป็นปลาหมอนาด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถึงจะอร่อยดูพร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือภาพที่ร้านและนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับนี่คือที่ร้านของคุณพี่นะครับคุณพี่ครับเราจะเริ่มต้นจากปลาหมอนาก่อนเชิญครับ
ครับ ครับ
ค่ะปลาหมอนาก็จะเอามาขอดเกล็ดให้สะอาด
ครับ
แล้วก็จะ
นี่
ตอนนี้ก็จะควักไส้ควักดีออก
ครับ
ครับ
นี่
บ้าง
บางย้อน
ก่อน บ้างย้อน
นะครับครับผม
แล้วต้องให้เป็นวงเล็บมันจะสวยมาก
อ๋อย้อนแล้วเป็นวงเล็บ
แล้วก็ตักเวลารับประทานง่าย
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็จะล้าง
ล้างให้มันสะอาด
ให้สะอาด
ครับ
ดีมันจะอยู่ลึกลับมากต้องระวังหน่อย
ต้องเอาออกไปแล้วเสร็จแล้วเอามา
ต้องเอาออก ตอนนี้ต้องนึ่งประมาณ 80%
เปอร์เซ็นต์ ครับ
80%
แล้วตอนนี้ก็จะมาข่าตะไคร้กระชาย
ข่าตะไคร้กระชายทำเครื่องนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณพี่ต้องใจเย็นนิดนะครับนี่ข่า
โขก ทำเครื่อง
กระชายก่อน
นี่กระชายนี่กระชายก่อนนะครับเสร็จแล้วก็
นี่กระชายก่อน ไคร้
ตะไคร้
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มาทำตะไคร้
ตะไคร้หั่นฝอย
นะครับเอามาหั่น แล้วก็ไปโขลก
บักโขก
นะครับแล้วก็อันนี้
ผิวมะกรูด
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 ผิวมะกรูดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วนี่ก็
ข่า
ข่านะครับนี่นะครับเหมือน
ม่านเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
เดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใส่ลงไปทำเครื่องนะครับ
แล้วก็หอมไทยหอมแดง
ครับ
หอมแดงครับท่านผู้ชมใส่
ครับ
กระเทียม
ลงไปใส่ทั้งเปลือกเลยครับ
ไม่หาปอกบ้าง
อ๋อปอกหน่อยหนึ่งนะฮะปอกหน่อยหนึ่ง
บอกบ้างนิดหน่อย
ปอกบ้างนิดหน่อย
แล้วก็ใส่
พริ กฮอตเหมือนเดิม
พริกนะครับพริกแห้ง
พริกฮอตพริกแห้ง
ครับ ตำ
ตำโขลกให้ละเอียด
ให้ละเอียดนะครับ
ครับ
ละเอียดแล้วก็
เมื่อสักครู่นี้เราโขลกไปตอนแรก
ใส่กะปิเคย
นะครับ
ใส่กะปิเคย
ใส่กะปินะฮะ นี่กะปิเคยใส่ลงไป ไอตอนแรกที่เราโขลกไว้ตอนแรกนะยังไม่ได้ลงมาลงเลยนะฮะ
ครับ
ยังค่ะ
เลยฮะ
ตักพักไว้ก่อน
อ๋อตักพักไว้ครับนี่ แล้วก็
ครับ
อันนี้ก็มาหั่นใบมะกรูด
หั่นโอ้โหดูนะฮะนิ้วขาดไปหรือยังครับคุณพี่
หั่นใบมะกรูด เขาเก่งอ่ะ
เขาเก่งนะฮะเขาซอยจิ๊ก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 นะครับแล้วก็
พริกชี้ฟ้าเอาเม็ดออกหน่อย
พริกชี้ฟ้าเอาเม็ดออก
แล้วก็ซอย
ครับผมอันนี้ไว้เอาไว้โรยหน้าเอาไว้โรยหน้า
โรยหน้า แล้วก็กระทะตั้งเอาน้ำมัน
ใส่นิดนึงครับ
ใส่นิดหนึ่ง
น้ำมันพืชนะครับ
เขาเรียกนำร่องนิดหนึ่ง
นำร่องนิดหนึ่งแล้วก็ผัดเครื่องแกง
นำร่องนิดหนึ่ง ผัดเครื่องแกง
ครับผมและตอนนี้ถึงจะใส่
เอามาแล้วนี่
อันนี้พวกเครื่องนี้ที่เราที่จะให้มันเข้มข้นนี่ทั้งกระชายทั้งกระเทียมทั้งพริกสด
กระชาย
ต้องเติมอีกหน่อย
มาใส่ตอนนี้ แล้วคราวนี้ก็นี่หัวกะทิหรือเปล่าครับ
ทั้งหัวก่อน
หัวก่อน
แล้วก็ตอนละ
หัวผัดให้หอมก่อน
หัวหางสลับกันไปเรื่อย
อ๋อหัวหางสลับกัน
อ๋อ
ๆไม่จำเป็นจะต้องหัวทีเดียวแล้วหางทีเดียวค่ะ
ไปเรื่อยๆอ๋อเลยฮะโอเคโอเคแล้วผัดให้หอม
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ใส่อะไรครับ
เกลือ
เกลือเกลือ
ปรุงรสด้วยเกลือ
เกลือ
ครับ
แล้วก็นี่ไงเนี่ยคุณพี่แสดงให้ดูนะฮะหัวหางสลับกันไป
นี่หาง อ่า
หัวหางสลับ
เรื่อยๆ อ๋ออย่างนี้นี่เอง นะครับ
หัวหางสลับ
มันผัด
ทำให้แตกมันเล็กๆ
ทำให้แตกมันเล็กๆด้วยโอ้โห
อะไรอีกครับพริก
แล้วก็
พริก
อีก
อันนี้
ครับ
พริก
โอ้โห
คือพริกที่ตำที่พริก
พริกขี้หนูฮะ
โอเคเข้าใจ
ขี้หนูอันนี้ฮะ
ครับและนี่หางฮะท่านผู้ชม
ครับ หางนี่ละ
อันนี้หางอันนี้หางแล้ว
พริกขี้หนูและหาง อันนี้มันเป็นส่วนสำคัญท่านผู้ชมของการทำฉู่ฉี่ไอการสลับกันไประหว่างหัวกับหางเนี่ย
เนี่ยสำคัญมาก
มันถึงทำให้ฉู่ฉี่มีรสนะครับชาติซึ่งแตกต่าง
เพื่อจะได้ให้มันมีน้ำพอดีที่จะ
ใส่
ซึมซับเข้าไปในตัวปลา
นี่ปลาหมอซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่าเรานึ่งไว้
ปลาหมอ
80% นะครับเราเอาปลาหมอออกมาแล้ว เราก็มา กลับไปกลับมานะครับให้มันเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้เครื่องมันเข้าไป
อ๋อยังต้อง ให้
ใช่
ใช้
ความร้อนอีกสักนิดหนึ่งอ๋อละ
เอาละฮะเสร็จแล้วไปวางบน ใบชะพลู
ชะพลู
ใบชะพู
นะครับ แล้วก็เติมด้วยหัวกะทิ
กะทิสด
หัวกะทิ
อันนี้หัวกะทินะครับใส่คุณพี่ทำไมใส่น้อยนักล่ะครับหัวกะทิหรือแค่นี้มันกำลังสวย
<laughs>
<laughs> กำลังสวย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ครับ
แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอย
ครับ ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นฉู่ฉี่ปลาหมอนาครับ
ปลาหมอนาค่ะ
อืม
คุณต๋อยลืมพูดไปปลาหมอเนี่ยที่จะให้อร่อยที่สุดเนี่ยเป็นปลาหมอตัวผู้
นี่
ต้องตัวผู้คุณโกะ
อ๋อ
ปลาหมอตัวเมียมันจะอร่อยตรงแค่ไข่
ใช่
ครับ
เนื้อหวานที่สุดอร่อยที่สุดเป็นเนื้อปลาน้ำจืดที่อร่อยที่สุดคือปลาหมอ
ตัวผู้
ตัวผู้
นี่
อ๋อครับ
นี่เราเลือกแต่ตัวผู้มา
ใช่และทำไมถึงเป็นเช่นนั้นที่อร่อยเพราะตัวผู้ต้องแข็งแรงที่สุดตอนนี้
แข็งแรงแข็งแรง
เมื่อแข็งแรงที่สุดโทษนะฮะเวลาจับปลาหมอขึ้นมาตรงนี้นิด ตัวผู้เวลาที่มันแข็งแรงมากๆท่านผู้ชมกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะถูกสร้างเนื้อหนังตรงนี้ของมันจะสุดๆนะฮะตรงนี้มันจะอร่อยสุดๆ
ฮะ ฮะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่แนะนำว่าถ้าเกิดกินปลาหมอตัวผู้มันจะได้เนื้ออย่างชนิดอร่อยสุดๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ฮะ
ส่วนถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะได้ไข่มัน
ครับ มันสุดๆครับ
แล้วแต่ว่าเราชอบถูกไหมฮะ
นี่ตัวเมียครับอันนี้
ครับ
ครับผม
ตัวเมียนี่ตัวผู้
ครับผม
ครับฮะ
ครับผม เวลาที่ดูตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ
ก็ถ้าตัวผู้ก็จะมีไม่มีไข่
ดูไงฮะ
<laughs> เออ
ตัวผู้ของป้า
อ่า
เอาแบบ
อืม
<laughs> เอาแบบของป้านะ
อ่าฮะ
ตัวผู้ของป้าต้องตัวกลมๆ
อ่า
ตัวกลมๆ
มันจะดูรู้
ตัวไม่ค่อยแบนใช่ไหม
นี่ไงเนี่ย
ตัวมันจะกลม
กลมแน่นตอนนี้ตัวเมียต้องอย่างนี้เลยอ่ะ
แบน
มันจะแบน
สองมือกุมก็ยังไม่มิดนี่คือตัวเมีย
โอเค
อ่า
อ่ะถ้าอย่างนั้น
ครับ
เมื่อสักครู่ที่ทำเครื่องมาทั้งหมดผมไม่เห็นความยุ่งยาก
อันนี้เขา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวครับคุณพี่ครับทีละอย่างนะครับอันนี้ผมไม่เห็นความยุ่งยากตรงไหน
อ๋อค่ะค่ะ อ่า
เพียงแต่ที่ยุ่งยากที่สุดสำหรับการทำฉู่ฉี่คือการใส่หัวกะทิและหางกะทิสลับกัน ตรงนี้สำคัญฮะมันมือนะฮะ
ครับ
มือต้องตลอดเวลาเพิ่มเสร็จเรียบร้อยเอาอีกแล้วปื๊ดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพอมันหอมขึ้นมาเตะปุ๊บน้ำลดลงไปใส่เพิ่มอีกแล้วกะทิ
ค่ะ
น้ำลดลงไปใส่เพิ่มอีกแล้วปุ๊บ
ค่ะ
หัวทีหางทีหัวทีหางทีหัวทีหางทีเลิกมันเถอะไม่ต้องทำ
นี่
อ่า
เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเราเห็นว่าหอมได้ที่จริง
ครับพอมันได้ที่
ๆ แล้ว เราจึงเอาปลาใส่ลงไป
ฮะ
ครับ
และค่อยทำฉู่ฉี่
ครับ
ครับ
ค่อยทำฉู่ฉี่ตรงนั้นคราวนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วครับคุณพี่
ครับ ครับผมปลาก็ต้องไม่ลืมว่าไปนึ่งก่อนนะครับ
ผมต้องลองแล้วครับ ผมต้องขออนุญาตเลยนะครับครับใช่
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้ตะเกียบ
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ
อ่า
มาแล้วครับมาแล้ว
ทำไมครับ
คุณโก๊ะตี๋ต้องตะเกียบจะทานได้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยชินกับปลาหมอ
ครับโอ้ย
โอ้โหพวกผมไม่ต้องห่วงเลยฮะ
อ่ะ
อ๋อก้าง
พวกผมไม่ต้อง
เชิญเชิญเชิญ
ก้าง
ห่วงเลยฮะ
ด้านซ้ายไม่ต้องห่วงพวกเราฮะ
หนู
ฮะฮะ
ยืนด้านซ้ายครับยืน
ก้างก้าง
ขออนุญาตตัวนี้เนี่ย
ด้านซ้าย
ก้าง
ฮะฮะ
หลงมายังไงไม่รู้
ทำไมฮะ
ฮะ
แต่หนูเชื่อเป็นตัวเมีย
เหรอครับ
เพราะหนูชอบไข่มันมาก
เหรอครับโอเคเลยครับ
อ๋อ อืม
ๆอ่ะจากเด็กจากประสบการณ์นะครับผมที่อยู่ปารีสมา
โอ้โห
อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียใช่ใช่ไหมโกะ
อืม
ใช่ใช่ไหมและ นี่ไงครับ
อ่ะ
นั่นแหละครับแล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบ
นี่ไงครับ อันนี้คือ
อืม
แต่ผมเนี่ยชอบอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับ
ดูเนื้อที่ผมบอกว่ากล้ามเนื้อต้องแข็งแรง
ครับ
มันจะมีก้างถ้าใช้ตะเกียบจะแยกได้ดีกว่า
มัน นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
หอมหอม
เนื้อปลาหมอนี่มันหากินยากปลาหมอ
เนื้อมันค่อนข้างจะเหนียวนะ
เหนียวแน่นแน่นปลาหมอนาค่ะนี่ปลาหมอนาไม่ใช่ปลาหมอเลี้ยงนะฮะลืม
เหนียว อืม อือ
ระวังก้าง
โอ้โห
เผ็ดมาก
โอ้โหอร่อยจริงๆครับ คุณพี่ก็ทำเขาใส่พริกเนี่ยนะครับ ไม่คิดชีวิต เขาเมื่อกี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วเขาใส่พริกไม่คิดชีวิตผมแนะนำนะฮะแนะนำว่าต้องทำเช่นนั้น
ครับ ครับ ครับ
ฉู่ฉี่ถ้าขาดพริกขาดความเผ็ดไปตรงนี้นิดเดียวเนี่ยบางที
อร่อยมาก
มันออกไปทางต่ำเลยมันออกไปรสมันก็จะเลยแปลกๆไปนะฮะ
อ่าใช่
อีกอันหนึ่ง
ต้องชัดเจนเลยอ่ะ
ต้องชัดเจนในความเผ็ดอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะฮะท่านผู้
ต้องชัดเจน เครื่อง
ชัดเจน
ชมครับ ความสำคัญเลยก็คือ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ท่านทานฉู่ฉี่ปลาหมอต้องติดใบมะกรูดด้วยนะฮะ
ครับ
ยิ่งติดเท่าไหร่ก็ตามมันจะยิ่งอร่อยเท่านั้นนะครับบางทีแบบเอ้ยทำน้อยไปหรือเปล่าใบมะกรูดโอ้น้อยไปท่านก็ต้องเคี้ยว
น้อยไปก็ต้องเติม ก็ต้องเติม
ใบมะกรูดเติมไปเลยนะครับครับผมมันก็จะช่วยท่านได้นะฮะ
อ๋อต้องเติม ครับผม อย่างพริกโรยเหมือนกันนะฮะมันก็ต้องมีเป็นสีสัน
ใช่ถูกต้อง
ถ้ากินด้วยได้ไหมครับ
เฮ้มันนี่ถ้ามีผมเอาให้เขาไปแล้วมันไม่มีอะโอ้ไอพี่อย่างนี้ไม่ไหวฮะท่าทาง
นั่นแหละ ฮะ ครับ
นี่ฮะ
นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะ
รสชาติจะจัดจ้านแนะนำว่าเป็นอาหารทานกับข้าวอันนี้อาหารไทย
อาหารไทยค่ะอาหารไทยพื้นบ้านโบราณชัดเจนต้องอย่างนี้เลย
นี่
ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนนะ
นี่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 ฮะ
<laughs>
เนื้อมันแข็งเนาะมันเหนียวและมันไม่ใช่แข็ง
นี่นี่ นี่ฮะนี่นี่
มันปลาตัวผู้
ครับ
ถ้าจะกินให้อร่อยจริงๆต้องตัวผู้ถ้าจะกินไข่ก็ต้องตัวเมีย
ครับผม
นี่ฮะหนูเจอตัวผู้เพราะตัวผู้มีไข่ไหมฮะไม่มีฮะ
ไม่มี ดูเขากินไข่แต่ละคำเนี่ย้
โอ ย
แล้วแต่ชอบครับ
นั่นไข่หมดเลยเหรอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่เชิญทางด้านนี้ครับ
โอ้ใหญ่มาก เชิญครับ กับที่ครับเชิญแล้ว
คุณน้ องเชิญทางด้านนี้นิดหนึ่ง
พี่อมรรัตน์เชิญครับ
อ๋อเชิญแล้ว
พี่อมรรัตน์เชิญครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่อมรรัตน์เป็นอย่างสูงขอขอบคุณร้านไก่นาแรงเยอร์หน้านี้ต้องทานนะถ้าหน้านี้ไม่ทานท่านจะเสียใจเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดวันนี้เราทั้ง5ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้นี่คุณพี่จะเอาให้ทานเดี๋ยว
เจอ เดี๋ยวต้องไปทานข้างนอก
วันนี้เราแจกเครื่องชงกาแฟครุยซิเมต
ราคาเครื่องละ 4,590 บาทนี่
แจกทั้งหมด
10 เครื่อง
10 เครื่อง หอยทอดครับ
มา
ถ้าไม่กิน
ผมบอกเลยนะพอกัดหอยไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันแตกอยู่ข้างในคือแบบว่าไอ้ซอสเนี่ย
หอย
แบบ
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
ทั่วลิ้นแบบ
ผมต้องพูดได้ตรงๆเลยนะเฮียครับหอยของเฮียแย่ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
<laughs> อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับผู้ชมครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน